สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ แต่ก่อนที่จะขุดนะครับเนาะตอนนี้มันยังมีกระบะปลูกผักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรื้อออกก่อนนะครับ และเดี๋ยวมาติดตามดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับและหลังจากที่ผมได้รื้อกระบะปลูกผักออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ใช้จอบมาขุดดินก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้พลั่วตักดินใส่รถเข็นนะครับ เพื่อที่จะเอาดินไปกองไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าตักดินมากองไว้ข้างๆขอบบ่อเลย ปริมาณดินมันจะเยอะเกินนะครับ มันจะทำให้ตักลำบากนะครับ และหลังจากที่ผมได้ตักดินใส่รถเข็นนะครับ ไปกองไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ สังเกตได้ว่าผมจะตักดินมาวางไว้ข้างๆขอบบ่อนะครับ เพราะว่า บ่อมีลักษณะที่ลึกลงนะครับขั้นเราจะตักดินใส่รถเข็นมันก็สูงนะครับทำให้ตักดินใส่รถเข็นลำบากนะครับ ผมก็เลยต้องตักดินมากองไว้ข้างๆขอบบ่อลักษณะแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ